สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับครับมื้อนี้ทางช่องเฮาครับเดินทางมาอยู่ที่บ้านคุณพ่อแก่นหรือว่าเซียนแก่นครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในบ้านคุณพ่อนะครับ อันนี้ก็เป็นผักหวานป่านะครับพี่น้อง 2-3 ต้นนะครับ ล่มเด้อครับมื้อนี้อากาศล่มในจักหน่อยนะครับ สวนเศรษฐกิจพอเพียงครับ มีคุยางนะครับ ผักข้างอ่างหญ้านะครับคุณพ่อปลูกไว้นะครับ นี่ก็เป็นต้นผักหวานต้นใหญ่นะครับพี่น้อง ผักหวานป่านะครับบ่คือได้อยู่ได้กินนะครับบ้านคุณพ่อ นะครับมื้อนี้สิพา FC มาตามตัวเลขแนวทางครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากตอน FC ทางช่องนะครับ ด้านนี้ก็สิเป็นสวนสมุนไพร นะครับ บ้านคุณพ่อนะครับ ต้นย่านางนะครับแกงไส้หน่อไม้ต้นชะอม มีทุกอย่างนะครับ FC บ้านคุณพ่อนะครับ มือนี้สิพา FC มาตามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายท้ายสุดฝากตอน FC นะครับ ว่าคุณพ่อเซียนแก่นสิได้ตัวใดฝากตอน FC ทางช่องนะครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ ที่สำคัญ FC อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับเพราะว่าทางช่องไปติดตามกันหลายสำนักนะครับ หาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปสัมผัสสดๆกันเลยครับกับตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ของคุณพ่อแก่นหรือว่าเซียนแก่นกันนะครับ
ดาดกับปิวล่มกับแห้ง
สวัสดีครับพ่อครับ
แม่สวัสดีครับครับครับ
ครับสวัสดี ครับ มื้อนี้พา FC มาย้ำโค้งสุดท้ายพ่อ
บ่แม่นบ่แม่นโค้งสุดท้ายบ่มาเอาชุดเต็มบ่แม่นบ่มื้อนี้นัดไว้
เอาสุดเต็มพร้อม
ชุดเต็มน้ำโค้งสุดท้ายพ่อ
มักกระจัดเลยครับบ่มักกะพาน
เออ
สุดเต็ม
ชุด
ครับ
เรียกเอาครับถือ
เต็ม ชุดเต็มนี่เข้าซึ่งวัดเนาะค่ะ
เข้าทุกงวด
เพราะว่างวดที่แล้วก็ มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่าเฮาลงให้แต่ชุดตัดเนาะพ่อเนาะชุดตัดเฮาพันบ่มา
80 ตัดก็ถือ
เอามารอลุ้นนำกันนะคะ เดี๋ยวจะบ่ายเขียนก่อนเด้อค่ะ FC เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นเขียนตัวน้อยๆนะคะ เอาใบตองวดให้เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะ
นี่ไปต้องวด
แม่นอยู่บ่
เบิ่งใบตองวดรอสักครู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งเดินทางมาถึงนะคะ เดี๋ยวจะบ่าคัดลงใส่กระดาษให้แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยว
ฝันดีไหมคะพ่อ
ฝันนี่ว่า เน้นตัวนี้ทั้งวันนี้
ตัวใดพ่อ94 นี่บ่
94นี่บ่พ่อ
ครับนี่เป็นคลิปตองวดเด้อครับ
อืม
FC สคริปต์ตองวดนะครับ
94เน้นรถฝันความฝันเมื่อคืนเนี่ย
ตามความฝัน
ตามความฝัน
เดี๋ยวเอาสิ จังไร
อีหยัง หยุดไว้แล้วบ่
บ่ได้
ครับ FC ครับนี่เป็นคลิปตองวดเด้อครับ เอาหลักฐานเก่าอ้างอิงให้
หยุดไว้กันเด้อ
FC ได้เบิ่งกัน นี่เป็นคลิปตองวดเด้อครับ FC เอาหลักฐานเก่าเบิ่งคุณพ่อดับบน 5 นะครับวันนี้ ตัวเลขที่ไม่มาด้วยกันนะครับ มี 3 7 5 4 8บ่มาน้ำกันนะครับ คุณพ่อว่านะครับ แนวทาง มี 3 1 9 4 4 1แล้วก็ชุด 3 ตัวพิเศษนะครับ 294แล้วก็มาเบิ่งกันมื้อนี้ว่าคุณพ่อสิได้ตัวใดเน้นให้ตัวใด วันที่25แล้วนะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
แต่ว่าเน้นตัวเน้น
มื้อนี้มาเอาโค้งสุดท้าย
94ละ
ครับมาเอาโค้งสุดท้ายชุดเต็ม
วงกลมให้ ได้ป่ะวงกลมมาเนี่ยเน้น
ได้พ่อ
วงกลม
เอา
นะ
พ่อสิวงกลมให้แล้ว
เน้นแล้วตัวเน้น
ได้เลย
94ความฝันมันเข้าประกบกันพร้อมเลยเมื่อคืน
ฝันจังไดพ่อฝันจังไดพ่อ
ฝัน คืนฝันเห็นเพิ่นไถนากับหมู่ควายหลายหลายฝันมาเอาคือเฮ็ดนาตันทาง
อืม
ก็สิว่า94
ฝันเห็นหมู่ควายหลาย
อืม
เพิ่นเฮ็ดนาตันทางเอาทางเคยผ่าน คือ เห็นดำนาใส่
เอา
นะ
ปิวแล้ว
โอ้ยลมแม่ ลมแฮงเด้อพี่น้อง
เอาแนวเต็งนี่
มุมน้ำอีก ขวดน้ำ
เออ
เอาขวดน้ำได้
เออเอาขวดน้ำเต็ง
เห็นได้บ่เห็นบ่
ได้
ลบเลยเห็นบ่
ล่มแห้งนะคะ
ลมแฮง
ล่มซา
ลมซาเลย
ล่มซาเซียนเพิ่นสิถือเลขอีก
ล่มซา ตัวเลขแนวทางคุณพ่อสิแตก คุณพ่อเด่น94เด้อครับ FC
สำหรับผู้ใดที่ว่าอยากได้ชุดเต็มพ่อไปคัดเองนะคะพ่อชุดเต็มนี่เฮาได้กลับบ่ค่ะพ่อ
เอาตามนั้นแล้วนะ
บ่ต้องกลับ
มีตัวกลับก็กลับตามนั้น
อ๋อมีตัวกลับคือกลับตามนี้เลย
แม่น
เห็นว่าอยู่ในนี้บ่ต้องไปกลับนะคะเพราะว่ามันโตแปรก็มีกลับให้อยู่แล้วก็มีนะคะเนาะ
บ่ต้องกลับ ซื้อตรงๆแล้ว
ค่ะเห็นว่าเป็นชุดตรงเลยเนาะพ่อเนาะ
มันสิมีกลับ24 42 28 82 48 84 89 94 49
42 นี่ดิ 89 เออ 8998
85
94 59 95 92 29ก็เท่านั้น
85 85 58
เห็นว่าคันซื้ออยู่ในนี้ยิ่งเป็นตัวตรงนะคะซื้อให้หมดทุกตัวเลยนะคะ
พอตัวนึงฝากตัวนึง28
28เอาเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ตัวฝาก 28 28ฝาก28
อันนี้ในชุดเต็มนะคะเนาะที่วงนะคะ
ไอ้ชุดเต็มแต่ว่าพ่อก็มีตัวเน้นให้
ว่าเพราะว่า FC เพิ่นอยากเห็นชุดเต็มนะคะเพราะว่าก็ เลยมาตามให้นะคะเนาะผู้ใดว่ามันหลายก็เอาตัวพ่อเน้นเด้อ
นี่นี่นี่
เอาค่ะแคปหน้าจอ
ตัวนี้มาใช้ตัวนี้ตัวนี้ออก
ไว้นี่แหละพ่อ
ตรงมา
ค่ะแคปหน้าจอนะคะเนาะเป็นชุดนะคะ ชุดเต็มนี่คือเน้นไปที่ตัวตรงบ่ต้องกลับนะคะเป็นชุดบนล่างนะคะเนาะหาผู้ใดว่างบหน่อยนะคะซื้อแต่ตัววงกลมสีแดงๆนะคะเนาะหาผู้ใดหน่อยก็เอาชุดเลขเด่นของเพิ่นเลยนะคะเพิ่นเน้นไปที่94นะคะเนาะฟันไป94เลยนะคะเนาะ
ครับเอาสรุปง่ายๆก็คือด้านซ้ายมือของ FC สิเป็นชุดเต็มนะครับด้านขวามือ เป็นชุดคัดชุดเน้น
แคปหน้าจอไว้นะคะ บนนี้ดับหาเด้อค่ะดับ5นะคะแล้วก็เลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะคือ3 7 5 4 8นะคะ3 7 5 4 8นะคะเนาะ บ่มานํกันจับคู่กันแล้วนะคะบ่มานํกันนะคะไปทั้งใดดับทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะดับบนดับล่างนะคะเนาะแต่ว่าหานี่ดับแต่บนนะคะสามารถมาล่างได้นะคะ
แต่ว่าไปบ่รอดอยู่ในล็อกเขาอยู่แล้วมันมาหามา
ครับ ในชุดเต็มของพ่อครับพ่อวงกลมไป อาสีอันให้ FC ฟังนะครับเฉพาะ พ่อวงกลมนะครับมี28 41 49 89 91 94 98แค่นั้นนะครับในชุดเต็มเด้อที่พ่อเด่น และก็ FC มัก ที่พ่อบ่เด่นก็สามารถจัดได้นะครับในชุดเต็มของพ่อ ซื้ออยู่ในชุดเต็มนี่บ่มีพลาด พ่อบอกการันตีแม่นบ่พ่อ
ครับแม่น
ครับเอาแคปหน้าจอไว้
มันสิเข้าตลอด
เข้าตลอด
ชุดเต็มนี่เข้าตลอดเนาะพ่อเนาะ
มันบ่ค่อยผิดหรอกปีนึงนี่ก็บ่แน่คือกันว่านี่ก็ได้เพราะว่ามัน
เขา
อืม
ต้นปีเนาะ
ปีหนึ่งผ่านจักเทียพอชุดเต็ม
สองเที่ยบัดเท่านั้น
ปีหนึ่งผ่านสองเทีย
เบิดสองเที่ยสุดเดียว แต่เฮ็ดมาน่ะมีสองเที่ย
ตั้งแต่เฮ็ดมา
ปีหนึ่งหลุด2 ครั้งครับ
มีสอง
FC
FC
ครั้ง
อย่าถามเด้อค่ะว่าพอเฮ็ดมาจักปีนี้โอ้ 50กว่าปีนะคะ
<laughs> หลาย ว่าจะเบิดพ.ศ. 1514เนาะ เฮ็ดมาสุด
โอ้
50กว่าปีแล้วค่ะแต่พอเฮ็ดมาเนาะ
ตั้งแต่พ.ศ. 2514 ชบายังเป็นลมเป็นแรงอยู่
เออ วันเกิดจนไม่ตองอยู่
ครับโดนบ่โดนนะครับ
เอาแคปหน้าจอไว้นะคะ
เอาครับแคปหน้าจอไว้แล้ว
อย่าด่ามาเด้อค่ะอย่าด่ามาว่าโอ้ยคือไฮไลท์แท้นะคะเพราะว่าบางคนเพิ่นอยากได้ชุดเต็มนะคะฉบับก็ต้องมาลงให้เนาะ
แม่นครับ
ผู้ใดว่าชุดเต็มมันหลายนะคะซื้อแต่ตัวพ่อเพิ่นเน้นนะคะคือเก่าซีนะคะเบิ่งดีๆนะคะอย่าเลื่อนผ่านคลิป
ครับ
ครับ
จะได้เข้าใจได้แนวทางนะคะเนาะ
ดูให้ละเอียดครับจะเลื่อนผ่านแล้วก็ชุดเต็มคือชุดเต็มครับ
ค่ะ
FC เห็น อย่างชัดเจนแล้วก็ด้านขวามือนั่นก็คือชุดคัดตัวเดียวโคโล
ถ้าให้ชุดเต็มเมื่อกี้จับได้ก็ถือบนทั้งบนทั้งหลังเลยเนาะ
อื
อืม
8017
ครับ
มค่ะ เอาค่ะ ฝากไว้นะคะถ้าเขามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานนำนะคะบากุ้งผ้ารวยนะคะ วิลัยให้โชคนะคะภูผาชาแนลนะคะ แล้วก็ฉบาผ้ารวยนะคะเนาะมานำกันนะคะ ทั้ง4ช่องทางเลยนะคะมื้อนี้นะคะ
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณพ่อครับที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ทั้งช่อง ได้มีโชคมีลาภกันอีกรอบหนึ่งหนึ่งมีหน้าได้เฮ่เนาะพ่อเนาะ
ก็คิดว่า
ครับ
ฟันดีพร้อมฟันดีพร้อมเนาะพ่อเนาะ
แต่ที่เออฝาก
ครับ
ค่ะเอาสวัสดีค่
สวัสดีคร
ขอบคุณครับพ่อคั
ะ
บ
รับขอบคุณครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีให้ร่ำรวยร่ำกัน
ครับ ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจากคุณพ่อเซียนแก่นเป็นที่เรียบร้อยครับมักชอบแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางครับ FC เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับด้านซ้ายมือของ FC นั่นเป็นชุดเต็มนะครับเพราะว่า FC บางท่านอยากได้ชุดเต็มของพ่อนะครับและก็ชุดคัดก็คืออยู่ขวามือของ FC นะครับเป็นแนวทางฝากตอนกัน สุดท้ายนี้ให้ FC ทั้งช่องครับอยู่ดีมีแห้ง สกๆมันๆสู้ขู่สุขคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ